สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพี่ๆน้องๆนะครับผม LEFLY นะครับผม Refy นะครับจากกลุ่ม NMMS Thai Family นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ LEEFLY Channel นะครับผมอ้าววันนี้นะครับผมก็ตามสัญญานะครับผมก็ได้นำงาน Ultimate นะครับผมของ An American Werewolf in London นะครับผม Ultimate Nightmare Demons โอ้โหสำเนียงสุดๆไม่ได้เลยโอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ากล่องนี้นะครับเห็นถึงใบหน้าอันสยดสยองนะครับมันออกแนวเหมือนเป็นหมาป่านะครับผมตัวนี้นะครับบางท่านงงนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ว่าไม่เคยเห็นเลยเพราะว่ามันออกมาประมาณไม่ถึง10วินาที ผมให้1นาทีแล้วกัน1นาทีนะหมายถึงฉากยาวๆแต่มันจะเห็นแบบแวบๆนะครับออกมา มันอยู่ในภาพยนตร์ก็อาจจะ ไป spoil เหมือนเดิมนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยดูก็ปิดคลิปไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเนื้อหา spoil อีกแล้วเพราะว่าผมต้องอธิบายนะครับว่ามันคือตัวอะไรเนาะมันถึงจะได้ รู้ว่ามันมาจากไหนมันเป็นตัวอะไรมันอยู่ในไหนของภาพยนตร์นะครับมันอยู่ตำแหน่งไหนหรือว่ามันอยู่ในช่วงไหน ตัวนี้นะครับผมเป็น Ultimate Nightmare นะครับผม Demon นะครับผมไม่มีใครรู้หรอกมันชื่ออะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ ดูนานแล้วนะครับผมก็จำไม่ได้ว่ามัน เป็นชื่ออะไรแล้วมันออกมากี่ตัวที่ผมจำได้แม่นๆเนี่ยมันออกมาประมาณที่ผมเห็นนะ3ตัว ที่ผมนับนะแต่ในกล่องมันมี4ตัวก็น่าจะออกมา4ตัวแหละ แต่ผมอะดูนานแล้วมันเลยไม่รู้ว่ามันออกมากี่ตัวมันออกมาในความฝันของพระเอกนะครับผม คือในความฝันนะครับพระเอกนะครับผมวันนี้เอาหมาป่าของซีรีส์เดียวกันตัวเดียวกันนะครับในภาพยนตร์เอามาวางด้วยก็คือพระเอกเนี่ยโดน หมาป่ากัดนะครับผมก็เลยต้องคำสาปที่จะต้องเป็นหมาป่านะครับสืบทอดนะครับผมทายาทนะครับผมคือต้องเป็นหมาป่า แล้วทีเนี้ยพระเอกก็ นอนไม่เต็มตื่นนะครับพะวงหน้าพะวงคิดนู่นคิดนี่นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองเผชิญมานะครับผมทำให้เกิดฝันนะครับนิมิตฝันขึ้นมานะครับว่า มีหมาป่านะครับผมแต่ในนิมิตของพระเอกนะครับก็คือเห็นเป็นเหมือนเป็นหน้าของหมาป่าเนี่ยแหละนะในความคิดของเขานะครับผมออกมาทำร้ายครอบครัวของเขานะครับคนในบ้านนะครับผมจำไม่ได้ว่าครอบครัวหรือเปล่านะแต่เหมือนออกมาทำร้ายในครอบครัวนะครับผมอันนี้ผมก็มาเล่าสดเลยนะที่จำได้ก็คือว่า เหมือนมาทำร้ายในครอบครัวนะครับก็มีด้วยกัน4ตัวครับเป็นแต่งชุดเหมือนทหารนะครับนี่ตามกล่องเลยนี่ออกมาทำร้ายนะครับเผาบ้านจุดไฟเผาบ้านทำร้ายครอบครัวนะครับแล้วพระเอกก็ตื่นขึ้นมาไม่ใช่เรื่องจริงแต่สิ่งที่พระเอกเจอนะครับผมก็คือ ตัวเองเป็นมนุษย์หมาป่านะครับซึ่งเป็นอะไรที่เลวร้ายกว่าเจอ พวกนี้นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็คืออยู่ในความฝันนั่นแหละจบ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดของกล่องนี้นะครับผมซึ่ง เป็นงานที่ผมเปิดมาจากกล่องแพ็กเกจแล้วว้าวมากนะครับผมเพราะหน้ากล่องก็ว้าวแล้วครับผม ดูครับ ผมจะเลื่อนหน้ากล่องให้ดูเห็น ไหมครับทุกท่านเห็นไหมครับมันเป็น3มิติครับหน้ากล่องดูครับ กล่องมันเป็น3มิติครับนี่ฟื้บเห็นไหมครับ มันเป็นนูนๆเหมือนแบบเป็น3มิตินี่ พอหันมาฟื้บเปลี่ยนแน่ นี่มันหันหน้ามองนะครับมองในฝั่งตำแหน่งที่เราหันเห็นไหมครับนี่ ให้ดูกันชัดๆเห็นไหมครับโอ้โหกล่องนี้แบบสุดๆครับ ดูครับเป็นภาพ3มิตินะครับเห็นไหมครับนี่ ดูตัวหนังสือก็ได้ครับเห็นไหมครับตัวหนังสือนี่เป็น3มิติครับนี่เห็นไหมครับ กล่องอลังการครับผมสวยงามมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูข้างในผมให้ดูรอบๆกล่องกันดีกว่านะครับ ฟึบ ฟึบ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 หน้ากล่องก็จะมีรูปของ figure นะครับผม2ตัวนะครับผม ดูด้านหลังนะครับก็เอารูปของ figure นะครับมันมีแค่ตัวเดียวแต่มันมีหัวเปลี่ยนให้4หัวนะที่ผมจำไม่ผิดแต่เขาแถมมาให้1ตัวนะครับใครอยากได้ยืน4ตัวก็ต้องซื้อถึง4กล่องนะครับผมแล้วก็ได้หัวมาเกินด้วยเพราะว่าหัวในกล่องนึงมันมี4หัว โอเคอันนี้ก็คือภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดู figure ข้างในกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนกล่องเป็นอย่างนี้นะครับกล่องหน้าต่างนะครับ Windows Box นะครับผม นี่ ข้างในก็จะจัดเรียงอย่างสวยงามนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องให้ดูนะครับว่ามันเรียงสวยงามแค่ไหนนะครับว่ามีอะไรบ้างในแพ็คโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอเคครับเราแกะออกมาเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นตัว figure นะครับผมโอ้โหมีหัวทั้งหมด1 2 3 4นะครับมาในชุดทหารสีเขียวนะครับผมโอ้โหผมเห็นนะมีคบไฟมีอุปกรณ์ปืนเดี๋ยวเห็นชัดๆผมให้เห็นในการจัดวางของกล่องก่อนนะครับ ในแพ็กเกจนะครับมีมือเปลี่ยนให้นะครับสูงถึง2มือนะครับผมไม่ นี่นะครับมีมีด2เล่มนะครับมีเปื้อนเลือดกับไม่เปื้อนเลือดมีปืนกลนะครับผมแล้วก็มีปืนให้อีก2ปืนนะครับผมแล้วก็มีใบหน้าให้อีก1 2 3 4อย่างคุ้มครับแพ็คนี้โคมไฟอีกนะครับดูฉากข้างหลังเป็นฉากของ เหมือนบ้านนะครับผมไฟไหม้วอดวายนะครับก็คือตัวนี้แหละในความฝันเนี่ยมันมาเผาบ้านเลยมันยิงปืนใส่มาเคาะประตูหน้าบ้านนะครับแล้ว พอเคาะประตูเปิดประตูมาครับระดมยิงใส่เผาบ้านพระเอกนะครับผมในหนังนะครับในภาพยนตร์โอเคเรามาดู ในส่วนของ ตัวฟิกเกอร์และจุดขยับนะครับและอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมว่ามันจะสวยแค่ไหนนี่คือให้ดูการจัดวางก่อนนะครับในแพ็กเกจนะครับวางแบบนี้นะครับผมเห็นหน้าการลง detail มีแวบๆและอยากจะซูมให้ดูนะครับ NECA นำ อย่าใช้คำว่านำสิใช้คำว่าพัฒนานะครับ ในการปั้นโมเดลและฟิกเกอร์นะครับของภาพยนตร์ไปถึงไหนนะครับผมคิดว่าเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสวยงามแค่ไหนนะครับโอเค ครับเมื่อผมแกะออกมานะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไม่รวมถังไม่รวมนะผมเอาแค่มาเป็นพ็อปเฉยๆนะครับผมยืนให้มันสวยงามนะครับผมก็จะมีนะครับผมหัวนะครับ1 2นะครับผม3นะครับผมที่แถมมาให้นะครับผมทั้งหมด3หัวนะครับมีมีดทั้งหมด2เล่มนะครับผมมีคบเพลิงนะครับมีปืนกลตรงนี้แน่ปืนกลนะครับนี่ปืนกลเล็ก อูซี่เปล่าผมไม่รู้ไม่แน่ใจอันนี้ ก็ปืนกลอีกนี่ครับปืนกลมาให้ถึง1 2 3 3กระบอกนะครับปืนกลยาวแล้วก็ปืนกลเล็กนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาดูหัวก่อนล้านไออุปกรณ์กันดีกว่าดูมีดนะครับผม จะซูมให้ดูมีดนี่มีดที่แถมมาให้นะครับนี่สวยงามเลยทีเดียวมีดเล่มที่1นะครับผม นี่ ดูถึงความคม นี่ สวยงามครับ วางมีดเล่มที่2ครับอันนี้มีดเปื้อนเลือดนะครับผม ก็คือไม่ต่างจากอันแรกหรอกครับแต่อันเนี้ยมันมีแบบ เปื้อนเลือดนะครับดูนี่เปื้อนเลือดฟึบดูก่อนนี่ มีดเปื้อนเลือดครับเห็นไหมครับนี่ ฟึบ เปื้อนเลือดนะครับนี่ โอเควาง มือเปลี่ยนนะครับก็ให้มา2มือนี่เป็นมือแบบใส่ถุงมือนะครับนี่ มือนะครับตรงมือก็มี ขยับได้นะครับนี่ มีแบบนี่ มีจอยนะครับแบบขยับได้นะครับ ทั้งสองมือเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นปืนมือถือปืนนะครับเพราะว่าเห็นมีนิ้วเหนี่ยวไกปืนนะครับ ก็มาดูที่ปืนนะครับนี่ ปืนกลนะครับก็มีแมกกาซีนถอดได้ไหมถอดไม่ได้นะครับก็ให้ดูก็สวยนะครับปืนสวยเลยนี่ ดำนะครับนี่ปืน สวยงามนะครับ นี่ ครับ ปืนสวยงามเนี่ย โอเคตัวที่สองครับ นี้แบบ มีแมกกาซีนยาวเลยครับนี่ ที่สอง ครับมี สวยงามครับนี่ ครับ ปืน โอเคปืนยาวครับปึ๊บ นี่ครับปืนยาวนี่ปืนแบบ เหมือนปืนแบบสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่าครับนี่ เอ้ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ถนัดแต่ว่าเหมือนปืนสมัยเก่าอ่ะไอที่แบบหนังแบบ ยุค90นี่ ชอบมาใช้นะครับนี่มีแมกกาซีนเสียบข้างๆครับเวลาผมเล่นเกมไอ้พวก เกม พวก Call of Duty หรือว่า Battlefield สมัยเก่าอ่ะครับมันจะมีปืนกลแบบนี้ที่มันเสียบ แมกกาซีนข้างๆอะครับพูดไปเรื่อยนะโอเคให้ดู คบเพลิงครับ ให้คบเพลิงตรงนี้คบเพลิงนะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับมัน เหนียวนะครับมันเหนียวครับนี่ ผมคิดว่าคบเพลิงมันเหนียวนะนี่ครับมันเป็นเหมือนแบบเหนียวเหนียว คบเพลิงนี่ แล้วก็สวยนะครับนี่แต่ผมจับมันเหนียวอ่ะเหมือนมันเหนียวติดมือครับเหนียวเหนียว คบเพลิง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หัวนะครับผมไล่จากหัวหมาป่ากันเลยฟิง หัวมนุษย์หมาป่าครับเราเห็นกันชัดๆนี่ หัวมนุษย์หมาป่าครับ นี่ฮ่า นะครับ นี่ ข้างหลังครับ สิ่งที่สังเกตได้นะครับเพราะเขาให้ตรงเบ้าคอมาด้วยนะนี่ เบ้าคอมาเห็นไหมครับนี่ เป็นเบ้าคอนะครับนี่ขยับได้ด้วยมาทั้งเบ้านะครับไม่ใช่หัวเสียบอย่างเดียวนะครับมาทั้งเบ้า ไม่ใช่หัวมาอย่างเดียวนะมาทั้งเบ้าหัวเลยนะครับนี่ โอเคต่อไปนะครับเอาหัวนี้ก่อนหัวโล้นหัวโล้นนี่ อ๋อ โหอันนี้สวยเลยครับดู detail นะครับนี่เส้นลงเส้นเลือด มาทั้งเบ้านะครับนี่ขยับได้ด้วยนี่ มาทั้งเบ้าคอเลยครับนี่อันนี้ นี่ สวยงามครับโอ้โห นี่ให้ดูแววตา โหดมาก โอเคต่อไปหัวเหมือนหัวมนุษย์หมาป่าอีกแหละแต่อีกหัวนึงนะครับนี่ ใครที่อยากได้ครบก็ต้องซื้อถึง4ตัวเลยนะครับเพราะว่าในหนังนะครับก็เปลี่ยนเป็น4หัวไปเลยนี่ ดู detail นะครับนี่ ผมซูมให้ชัดๆดูฟันดู นี่ครับ หมุนหมุนหมุนนี่ก็ให้เบ้าคอมาด้วยนะครับนี่ ให้มาทั้งเบ้านะครับนี่หมุนได้ด้วยโอเค นี่ ดูรอยแผลเป็นนะครับ โอเคเรามาดูหัวที่ตัวนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวเลยนี่ ฟืบมีหน้าเละเลยครับใส่หมวกทหารนะครับโอ้โหมีรอย damage นี่ความเละของหน้าเหมือนเป็นมนุษย์หมาป่านะครับผม ในจินตนาการของพระเอกนะครับผมนี่ ว่าหมาป่าเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ครับ ที่เขาจินตนาการนะครับนี่มาทั้งเบ้าคอนะครับเวลาเปลี่ยนหัวน่าจะเปลี่ยนทั้งเบ้าเลยแล้วก็ เอาคอเนี่ย น่าจะไปใส่กับตัวอื่นได้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูนะดูจุดขยับก่อนนะครับตรงนี้ก็แขนนะครับ คอหมุนได้รอบนะครับนี่หมวก ถอดไม่ได้นะโอเค ไม่น่าจะได้นะครับหมวกเฮ้ยอ๋อไม่ได้ไม่น่าจะได้นะครับแต่คอเนี่ยหมุนได้รอบนะครับแขนกลางได้ครับจอยเป็นจอยเดี่ยวนะครับผมนี่แค่นี้นะครับไม่ใช่แต่เป็นจอยแต่ก็ โอเคอยู่บิดได้นะครับหมุนได้นะครับรอบนี่ข้อมือหมุนได้อยู่แล้วโอเคข้อต่อโอเคครับผมงาน ไม่แน่นไม่หลวมมากนะครับผม ไม่มีจุดขยับที่เอวครับไม่มีจุดขยับที่เอว detail เสื้อผ้าสวยงามครับนี่ detail เสื้อผ้าสวยงามนี่โอเคมีสายรัดนะครับสายรัดติดกับเสื้อเลยนี่ แกะไม่ได้นะครับสายรัดติดกับเสื้อเลยดูตรงนี้เป็นยางนะครับยางเหมือนยางเลยนี่ นี่เห็นไหมครับนิ่มๆเหมือนเป็นยาง เหมือนเป็นยางเนี่ยจับสวยงามนะครับขานะครับก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละพร้อมติดยางแล้วเนี่ยก้าวเดินแบบทหารนะครับ ติดยางนะครับ จอยเดี่ยวหมดนะครับตรงนี้อย่างนี้ได้ด้วยนะครับโอเคไปข้างหลังได้ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเท้านะครับตรงข้อพับหลังก็จอยเดี่ยวนะครับโอเคประมาณนี้ครับนี่บิดได้ประมาณนี้ มา บิดได้ประมาณนี้นี่ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับขาก็ขึ้นกับลงนะครับขึ้นลง ได้ประมาณนี้นะครับซ้ายขวาได้ไหม ซ้ายขวาได้ไหมก็ได้ในได้อย่างเงี้ยเนี่ยมันได้อย่างเงี้ยบิดได้อย่างเงี้ยมันไปไม่ได้ละของผม เดี๋ยวหักโอเคก็เหมือนกันนะครับ โอเค ฟึบก็จุดขยับคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมมาลองเปลี่ยนหัวให้ดูก่อนว่ามันเปลี่ยนยังไง เพราะว่า มันแบบ หลุดมาทั้งเบ้าอ่ะมันให้มาทั้งเบ้าคอผมดึงเลยนะเพราะโหเปลี่ยนง่ายนะครับดึงออกมาก็หลุดแล้วนี่มันมาทั้งเบ้าคออย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันมาทั้งเบ้าเนี่ย ลองใส่หัวนี้ดู ใส่ง่ายไหม ปึ๊บ ใส่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับผมอันนี้ ของผมเดี๋ยวต้องยัดเข้าไปก่อน ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับไม่นิดแต่ก็ใช้แรงเยอะอยู่นะถึงจะเข้านะครับนี่ก็คือต้องเปลี่ยนหนังเบ้าคอนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ใช้แรงนิดนึงการแหย่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนให้ดูทั้ง3หัวยืนฟึบ นี่ นะครับ โอเคผมดึงออกนะว่าดึงง่ายไหม ก็ดึงออกง่ายนะครับนี่ฟึบหัวนี้มั่ง ใส่เข้าไป ใส่ก็ยัดเลยนะครับผม ฟึบ นี่ เรียบร้อยนี่ ยืนโชว์ ครับ โอเค หัวหมาป่า ฟึบ ตัดเข้าไป พอใส่ได้ทีนึง หัวเราต่อไปก็ไม่ต้องกังวลครับใส่ได้หมด ยืนหน่อย ดูครับยืนได้สบายนะครับนี่ ข้อต่อแข็งแรง โอเค ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมอย่ามาถือคบเพลิงหน่อย ถือคบเพลิงต้องเปลี่ยนมือหรือเปล่าโอเคต้องเปลี่ยนมือนะครับเพราะว่ามือนี้เป็นมือแบบ อย่างนี้นะครับนี่ เพลิงผมเปลี่ยนมือให้ดู ดึงมือ ดึงสบายๆแล้วโป๊ะออกเลย แล้วก็เสียบเข้าไป ง่ายๆโหเล่นง่ายครับตัวนี้นี่ คบเพลิงครับเล่นง่ายเลยนี่ หลวมเลยครับพอใส่เข้าไปไม่รู้ใส่ไม่แน่นไม่แน่นอ๋อใส่ไม่แน่น <laughs> นึกว่าหลวมโอเคใส่ไม่แน่นครับ เดี๋ยวจะเอาหัวแบบ หัวทหารดีกว่าผมว่าโหดดี แน่ ชอบหัวทหารฮะ นี่ครับ สบายสบาย เฮ้ ถือปืนหน่อยถือปืน ถือปืนอ๋อปืนมันให้มือมา แบบอ๋ออันนี้มันมีเป็นมือถือปืนอยู่แล้วอันนี้มันให้เป็นมือฝั่งนี้มาไงครับนี่ เดี๋ยวเรามาถือปืนอันนี้นะ ถือได้ไหม หรือว่ามันเป็นปืนมือของปืนฝั่งนี้ อันนี้ใส่มันจะผิดรูปแบบว่านี่ผมถือนี้ดีกว่า อ๋อมือมันแบบเป็นเนี่ย สามารถที่จะง้างแล้วก็ยัดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองง้างยัด โอเคยัดเข้าไปเลยปึ๊บ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ สวยงาม เฮ้ จัดให้มันสวยๆหน่อย โอเคครับนี่อย่างเท่ครับผม อย่างเท่ครับผมของเล่นกองเกลื่อนครับผมว่าถ้าใครมีชุดนี้นะครับคุณจะได้ อุปกรณ์เอาไปเล่นกับตัวอื่นทั้งหมด นี่เลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเห็นหัวแล้วเดี๋ยวลองเอาผมเห็นไอ้นี่อยู่ผมมีเจสันที่รีวิวกับไอ้เจ้ามนุษย์หมาป่าอยู่ครับนี่ มนุษย์หมาป่าอยู่นี่ ฟึบ เดี๋ยวผมลองเอา ไอเนี่ย เอาหัวเจสันมาใส่ดูดิว่ามันจะใส่ได้ไหม หรือป่ายืนก่อนเดี๋ยวผมลองเอาหัวนะครับลองถอดหัวเจสันนะ ดูนะครับ ปึ๊บเนี่ยอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับมันจะเล่นได้ไหม แต่ตรงเนี้ยมันมาทั้งคอไงเจสันมันเนี่ยเห็นไหมครับ คอมันแบบอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องดึง ตรงเนี้ยออกแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงจอยมันอาจจะเป็นรูเสียบแบบนี้หรือเปล่าไงผมไม่มั่นใจผมลองดึงดู ผมจะลองใช้ ครีมดึงให้ดูเลยนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่าหรือว่ามันต้องใส่กับตัวอื่น โอ้โหดู นี่ลงทุนมากดึงไม่ออก ผมลองต้องมันต้มน้ำดึงไหมเนี่ย สักครู่นะครับผมดึงจากตรงนี้เลย โอเคครับ ดึงไม่ออกนะครับผมใช้แรงแล้วอ่ะ มันดึงไม่ออกมันต้องไปต้มน้ำแล้วดึงแน่ๆเลยผมดูทรงละตัวอื่นออกไหม เพราะว่ามันให้มาทั้งเบ้าเลยครับนี่ลองดึงดู มันต้องดึงได้สิ โอเคดึงได้นะครับแต่มันเป็นบอลนะครับผม มันเป็นบอลนะครับนี่แต่เจสันเป็นอย่างนี้มันเล่นได้แค่บางตัวที่เป็นหัวเป็นบอลอย่างนี้นะครับนี่ อย่างนี้ครับนี่ ให้ดูก่อนเผื่อใครจะเอาไปเล่นกับอย่างอื่นนะครับเป็นบอลอย่างนี้ผมดึงออกมานี่ ก็สรุปแล้วก็ต้องไปหา ที่เป็นบอลนะครับเอามาเล่นนะครับซึ่งพอดึงออกมาแล้วก็จะใส่ค่อนข้างยากแล้วอันนี้เพราะว่ารูมันเล็กมาก เราต้องยัดเข้าไป โอเคเดี๋ยวผมไปยัดก่อนเดี๋ยวผมมา โอเคครับก่อนที่ผมจะไปยัดเมื่อกี้นี้ผมมานั่งคิดดูนะครับผมว่ามันสามารถเล่นกันได้ไหมผมคิดว่ามันเล่นกันได้นะครับก็คือว่าตรงนี้เห็นไหมครับของตัวเจสันนะครับผมเบ้าตรงนี้สมมุตินะครับ มันเสียบอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดึงตรงนี้เบ้านี้ออกนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้มันก็เป็นบอลเหมือนกันเนี่ยถ้าเราดึงบอลตรงนี้ออกใช่ไหมครับ เนี่ย ไม่ต้องดึงอันนี้ออกสิปึ๊บ พอดึงบอลอันนี้ออกโป๊ะออกมาครับมันก็จะเอาตรงนี้มันเป็นบอลอยู่แล้วเนี่ยครับเสียบเข้าไปได้แทนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับมันใส่ได้นี่มันก็จะกลายเป็นแบบประมาณนี้ผมอ่ะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นี่แต่ผมอ่ะไม่มีเวลาเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับแล้วก็ ต้องไปต้มน้ำดึงหัวออกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันเสียเวลา ผมก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับใครอยากจะ เล่นนะครับได้มา4หัวไม่รู้จะเอาไปใส่เล่นอะไรก็เอาไปใส่ body เนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้โห ดูไปเหมือนในนี่เลยครับวูเบอรีน <laughs> นี่ครับ ใส่ได้นะครับแต่ต้องดึงบอลออกใครมีแนวทางก็ไปทำได้เลยนี่ผมลองดูแล้วมันเป็นบอลอย่างนี้นี่ผมดึงให้ดูแล้วนะจากเบ้าคอนะบอลอย่างนี้ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดมันเป็น body เนี้ยแล้วมันคออย่างเงี้ยครับผมก็ดึงตรงนี้ออกแล้วก็เอาบอลเนี่ยยัดเข้าไปอาจจะต้มน้ำร้อนหน่อยให้มันนิ่มๆนะครับมันจะดึงง่ายเนี่ยของผมเนี่ย ยังไม่ได้ต้มน้ำร้อนไงมันก็เลยดึงยากแล้วก็ใส่ยากด้วยเนี่ยผมคิดว่าผมต้องไปต้มน้ำร้อนใส่อันนี้แล้วเพราะผมดึงออกมารูมันเล็กมันใส่ไม่ได้แล้วนะครับมันใส่ยากมากโอเค เดี๋ยวก็จบกับเรื่องแนวทางนี้ไปก่อนนะครับผมใครอยากทำก็ไปทำมันหัวเนี่ยมันสามารถมันให้เบ้าคอมาแล้วให้หัวมาด้วยสามารถที่จะไปเปลี่ยนเล่นได้หลายรูปแบบนะครับผมก็บอกแค่นี้โอเค โอเคครับก็ ทิ้งท้ายคลิปนะครับผมก็ รีวิวไปแล้วนะครับกับ An American Werewolf in London นะครับผม Ultimate Nightmare Demons นะครับผมก็จับมันมาขี่หมาป่าเลยเพราะมัน หนังภาพยนตร์เดียวกันนะครับผม โอเคนะครับใครที่อยากจะหานะครับก็ยังหาได้อยู่นะครับกล่องสวยมากนะครับผมให้หัวมาเยอะอุปกรณ์เยอะมากนะครับตัว body อาจจะจอยนิดเดียวนะครับหมายถึงจุดขยับนะครับอาจจะไม่มี double joint เยอะนะครับแต่ว่าก็ ถึงรวมๆแล้วก็สวยนะครับนี่ครับ ให้ดูเลยนะครับขี่หมาป่านะครับผม อย่างเท่ ดูครับ เอามาจับมันขี่หมาป่าหมาป่านี่เล่นกับอะไรก็เท่นี่ครับ ดูเลยครับสวยงามโอเคครับก็จบกันไปกับการรีวิวนะครับผม เจ้าตัว Ultimate นะครับผมชุดนี้นะครับให้หัวมา4หัวนะครับถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจฝากกดถูกใจติดตามนะครับต่อไปผมบอกไว้เลยว่า NECA กระหน่ำงานออกมาเพียบเลยแล้วผมมีทุกตัวผมบอกไว้เลยกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นเจสันภาคใหม่นะครับผมมาแน่ๆนะครับผมชุดนี้โหดมากนะครับผม แล้วก็ โอ้โหเรียงมาเป็นตับเลยผมอะไรอ่ะผมไล่ไม่ถูกมันมีเจสันนะมีนี่ด้วยฮาโลวีนนะครับฮาโลวีนภาคใหม่นะครับผมโหไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ โอ้ผมจำไม่ได้อะมันอีกหลายตัวนะครับที่ทยอยกันเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับถ้าไงก็กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำนะครับเพราะว่า แต่ละตัวเนี่ยซึ่งมันถ้าเป็นตัวเก่าๆเนี่ยมีน้องๆนะครับบอกว่าให้พี่รีวิวเจสันภาคนู้นหน่อยพี่รีวิวตัวนี้หน่อยคือต้องขอกราบขออภัยนะครับผมบางครั้งมันหาไม่ได้นะครับผมแต่บางครั้งผมก็แกะไปแล้วแต่ถ้าไม่ว่ากันผมอาจจะเอามารีใหม่จับยัดใส่กล่องใหม่แล้วก็เอามารีวิวใหม่ละกันนะครับผมเพราะว่าบางตัวเนี่ยผมแกะไปแล้วแล้วไม่ได้ทำรีวิวไงในช่วงนั้นนะครับต้องขอกราบขออภัยถ้ามีก็ทยอยลงคลิปให้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดไปหาได้ก็จะมาลงคลิปเลยไม่ว่าจะเป็น บางท่านก็บอกว่าเอ้ยขอรีวิวงานจีนหน่อยพี่มันเทียบกันโอเคเดี๋ยวกำลังพยายามทำอยู่นะครับถ้าไงก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวจะตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนดูรีวิวเป็นแนวทางนะครับถ้าไงวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม ไปละครับไปกับหมาครับผม ไปครับว้าวโอ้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 แม่ ไปครับไปครับนี่เล่นมันอย่างเงี้ยแหละไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าวสวยงามโอเคบ๊ายบายครับ